ถ้าเกิดว่าเราลองไปดูนะครับผลการวิจัยในเชิงพฤติกรรมเชิงลึก behavioral insight นะครับของนักลงทุนกลุ่มอายุน้อยๆคือกลุ่มนักลงทุนรุ่นใหม่เขาบอกแบบนี้ ดูแล้วคริปโตเคอเรนซีมันดูแล้วมีเสน่ห์มากกว่าในเชิงของ psychology ครับพฤติกรรมและมุมมองของพวกเขาที่มีต่อการลงทุนถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันระหว่างการลงทุนในตลาดทุนก็ดีกับการลงทุนในตัวคริปโตนั้นอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เขาคิดนะครับว่าการลงทุนนั้นควรที่จะมองไปที่คริปโตมากกว่าอ่ะไปดูนะครับว่าเพราะว่ามีการวิจัยกันแล้วในลักษณะการวิจัยเชิงพฤติกรรมกันด้วยครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่าตลทกันด้วยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธานีชัยวัฒน์นะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมและการทดลองของคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับหัวข้อแบบนี้หัวข้อการสำรวจมีชื่อเป็นทางการว่าพฤติกรรมเชิงลึกและไลฟ์สไตล์ทางการเงินของคนรุ่นใหม่นะครับโดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะลองเปรียบเทียบพฤติกรรมการลงทุนของคนที่มีช่วงวัยที่ไม่เหมือนกันกันด้วยนะครับก็จะบอกว่าเป็นการศึกษาเปรียบเทียบพฤติกรรมนักลงทุนคือ investor และคนที่มีศักยภาพเป็นนักลงทุนก็คือ potential investor กลุ่มอายุก็คือ สิบแปด ปีถึง สามสิบเก้า ปี อันนี้ across generation อย่างน้อยก็น่าจะมี C บ้าง มี Y บ้าง X ผมไม่แน่ใจนะฮะการสัมภาษณ์เชิงลึกนะครับก็จะเป็นลักษณะของการสัมภาษณ์นะครับ behavioral insights นะครับของนักลงทุนกลุ่มตัวอย่าง sample size อาจจะดูไม่เยอะแต่เป็นเชิงลึกนะฮะทั้งหมด สามสิบ คนด้วยกันพบว่าส่วนใหญ่เลยคนที่ลงทุนอยู่ในคริปโตเคอเรนซีนะครับไม่ว่าจะเป็นเคยลงทุนหรือลงทุนอยู่ก็ดีอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีนี้มี สิบ คนรองลงมาคืออายุมากกว่า สามสิบ ปีอันนี้มี แปด คนกับคนที่ไม่เคยลงทุนในคริปโตเลย สิบสอง คนด้วยกันคนที่เคยลงทุนหรือว่าลงทุนอยู่ในคริปโตอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีอันนี้เป็นกลุ่ม A ก่อนนะครับสนใจในคริปโตเพราะอะไรครับขับเคลื่อนจากตลาดปลอดจากการกำกับดูแลและทันสมัยว่าแบบนี้คือ unregulated หนึ่งคนมีมากกว่าหนึ่งบัญชีเทรดไม่พร้อมกัน นอกจากนี้ยังเป็นการลงทุนทดแทนตลาดหุ้นและมักจะลงทุนเฉพาะสินทรัพย์สมัยใหม่อื่นโดยเชื่อว่าความเสี่ยงคือความผันผวนเป็นเรื่องปกติพวกเขามีความกล้าเสี่ยงเพราะขาดทุนครับแต่ว่าไม่ติดลบไม่มีหนี้สินก้อนใหญ่และยังหารายได้ส่วนบริษัทใหญ่ในตลาดหุ้นนะครับบอกว่าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่มาดูกลุ่ม B กันบ้างอายุเกิน สามสิบ นะครับมีความสนใจในการลงทุนในคริปโตเพราะบอกว่ามันเป็นการลงทุนแบบใหม่ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็สูงไปด้วยทดลองเทรดเองฝากคนใกล้ชิดลดการถือหุ้นเดิมบ้างก็เป็นการซื้อแบบกระจายพอร์ตคือมีทั้งการลงทุนในหุ้นด้วยแล้วก็มีการลงทุนในคริปโตกันด้วยเชื่อว่าความเสี่ยงความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่คนแต่ละคนต้องบริหารกระจายพอร์ตด้วยตัวเองและมีความกล้าเสี่ยงอยู่บ้างค่อยๆเรียนรู้จากการเข้าไปในตลาดทีละนิด กลุ่มที่สามครับคือกลุ่มที่ไม่เคยลงทุนในคริปโตเลยนะครับอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีนะครับบอกแบบนี้ไม่กล้าลงทุนเพราะอะไรครับหรือว่ายังไม่ลงทุนเพราะไม่รู้ปัจจัยกำหนดต้องติดตามข่าวต่างประเทศคิดจะลองแต่ยังไม่กล้าเพราะว่ามันผันผวนมากบางคนเชื่อว่าความเสี่ยงคือความไม่แน่นอนต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนหรือเปล่านอกจากนี้ก็บอกว่าบางส่วนรอฟังทิศทางจากภาครัฐกันด้วยทั้งนี้คุณสมบัตินะครับของคนที่เคยลงทุนหรือว่าลงทุนอยู่ในคริปโตนะครับในกลุ่มที่เป็น sample size แบบนี้อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ปีการศึกษาระดับปริญญาตรี หกสิบแป ปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สาขาที่จบเกี่ยวข้องกับการเงินไหมมีเกือบครึ่งหนึ่ง สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เกี่ยวกับการเงินก็คือเกินครึ่งมานิดหนึ่ง ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่มตัวอย่างเป็นชาย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หญิง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อื่นๆ สองเปอร์เซ็นต์ มีความสนใจในหุ้นน้อยลง คริปโตและสินทรัพย์สมัยใหม่เพิ่มขึ้นในทุกกลุ่มตัวอย่างเลยนะครับไปดู Key Insights ที่เขาพบกันบ้างว่าในเชิงพฤติกรรม ทัศนคติ โลกทัศน์ มุมมองคิด มีอยู่ หก ประการประกอบด้วยอะไรกันบ้าง หนึ่งครับ สรุปทัศนคตินั้นมีความแตกต่างกันตามอายุ แต่ทุกคนตัดสินใจจากสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่าประสบการณ์ในอดีต อันนี้ข้อหนึ่งก่อน สอง การตัดสินใจเข้าลงทุนในตลาดทุนขึ้นอยู่กับทัศนคติ ระดับเงินออมและความรู้ สาม Influencer ครับ บุคคลต้นแบบของกลุ่มประชากรและกลุ่มตลาดเขาไม่เหมือนกันส่งผลต่อความต้องการที่ลงทุนที่ไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวจะมีคุยถึงเรื่องของบุคคลที่เป็นต้นแบบหรือ อินฟลูเอนเซอร์เลยนะฮะ สี่ ทุกคนมีการกระจายพอร์ตไปในรูปแบบของตัวเอง จำเป็นต้องมีการพิจารณาสินทรัพย์ลงทุนทั้งทางการและไม่เป็นทางการ ห้า ครับ เส้นทางการลงทุนมีความสำคัญในการคาดการลงทุน มีการกำหนดนโยบายการประชาสัมพันธ์ให้มีประสิทธิผลต้องมีข้อมูลเส้นทางการลงทุน หก ครับ คนรุ่นใหม่เชื่อมโยงครับเรื่องการลงทุนกับประเด็นการเมืองเศรษฐกิจและสังคม โดยเฉพาะในเรื่องของมิติความเป็นธรรม อ่ะ อันนี้จบ อันนี้เป็นผลการสำรวจนะครับของทางอาจารย์จากเศรษฐศาสตร์จุฬา ทีนี้ไปดูอีกท่านหนึ่งกันบ้าง ดรต้นสนครับ ดรสันติชาญสถิตไทย ประธานทีมเศรษฐกิจก็คือ Group Chief Economist นะครับของบริษัท C Group นะครับ บอกแบบนี้สังเกตพฤติกรรมนะครับของคนรุ่นใหม่ในตลาดทุน พบว่ามีข้อสังเกตอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะครับ หนึ่งเลย Digitization เทคโนโลยีดิจิทัลมีผลต่อคนรุ่นใหม่นะครับ ต่อวัยผู้ใหญ่รวมถึงคนที่อาศัยอยู่ในสังคมทั้งเมืองและต่างจังหวัด ประเมินนะครับว่า สอง ปัจจัยคือช่องทางดิจิทัลทำให้คนเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้น เข้าถึงช่องทางดิจิทัลได้สะดวกมากขึ้น ก็สามารถโยงไปถึงจำนวนนักลงทุนแล้วครับ ที่เข้าไปสู่ตลาดที่เพิ่มขึ้นอย่างมาก เพราะ Digitalization มันอำนวย มีการกระจายลงทุนในหลายสินทรัพย์ ไม่ได้จำกัดแค่ตลาดหุ้นอย่างเดียว ข้อ สอง ครับ global mindset คนรุ่นใหม่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของโลกมากขึ้นนะครับแต่ก่อนครับพูดถึง role model ก่อนคือพ่อแม่ ปัจจุบัน role model ไม่ใช่แค่ครอบครัวและคนใกล้ตัวนะฮะเป็นคนเก่งทั่วโลก คนรุ่นใหม่มองหาโอกาสการลงทุนต่างประเทศเพิ่มขึ้นด้วยทำให้การลงทุนคนรุ่นใหม่มีความหลากหลาย และก็เปิดกว้างมากขึ้น สาม ครับ Influencer เลย คนที่มีอิทธิพลทางความคิดและพฤติกรรมในพื้นที่เพิ่มมากขึ้นครับ ได้รับความสนใจมากขึ้น ส่วนหนึ่งเลยเพราะว่าคนแต่ละคนถูกโหลดด้วยปริมาณข่าวสารข้อมูลปัจจุบันนะครับที่มีจำนวนมากขึ้นนักลงทุนที่เป็นคนรุ่นใหม่เลือกเปิดรับข้อมูลของคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ตัวเองเลือกนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญที่มีใบอนุญาตแนะนำการลงทุนก็ได้พูดง่ายมีอินฟลูเอนเซอร์ก็เชื่อตามอินฟลูเอนเซอร์ไปนะครับถัดมาครับคือ risk appetite มีความกล้าในการที่จะรับความเสี่ยงพฤติกรรมเปิดรับความเสี่ยงนั้นมากขึ้นและมีทัศนคติต่อความเสี่ยงที่ดีขึ้นยอมรับและเข้าใจหากมีการขาดทุน ห้า ครับ invest to express คนรุ่นใหม่มีแนวโน้มพฤติกรรมใช้ทัศนคติความเชื่อของตัวเองประกอบการลงทุนมากขึ้น ตัวอย่างที่ชัดเจนที่เกิดขึ้นที่ Wall Street ครับนักลงทุนรายย่อยที่ลงทุนใน GameStop คงจำกันได้นะฮะเป็นปรากฏการณ์ในปีที่แล้วที่นักลงทุนรายย่อยรวมตัวกันลงทุนและเอาชนะ hedge fund เพื่อแก้แค้นนะครับยกตัวอย่างการตั้งคำถามจากคนรุ่นใหม่ในตลาดหุ้นว่าเป็นแหล่งที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำในวงกว้างขึ้นหรือไม่เด็กรุ่นใหม่ก็คิดแบบนี้ invest to express นะครับพูดง่ายคือลงทุนเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนนั่นเอง จากห้าข้อนี้ <coughs> ทำให้มีข้อห่วงกังวลที่จะต้องมีการติดตามต่อไปครับหนึ่งพฤติกรรมการลงทุนคนรุ่นใหม่เปลี่ยนไปทำให้เกิดความผันผวนในตลาดหุ้นหรือเปล่านะครับกรณีที่คนรุ่นใหม่ใช้ leverage ก็กู้มาลงทุนเพิ่มขึ้น สองครับ influencer เหล่านั้นอาจชักจูงตลาดได้มากขึ้นมีประสิทธิภาพต่อตลาดหุ้นจึงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามและดูบทบาทของหน่วยงานกำกับดูแล สามครับเปิดรับความเสี่ยงสูงใหม่ก็คือ risk appetizer คนรุ่นใหม่อาจกระทบต่อภาพรวมตลาดได้มากขึ้นเพราะนักลงทุนรุ่นใหม่นั้นเขายังไม่เคยเผชิญกับความเสี่ยงขาลงครั้งใหญ่ของตลาดรวม จึงน่ากังวลถ้าต้องเผชิญกับความเสี่ยงหรือวิกฤตที่แท้จริงว่าจะเป็นอย่างไรแล้วยังคงรับความเสียหายได้มากน้อยขนาดไหนอ่ะนั่นเป็นส่วนของดรต้นสนนะครับสันติธาเสถียรไทยมาดูอีกหนึ่งท่านกันบ้างครับดรณภัทรจาตุศรีพิทักษ์เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท Scienmetrics Consulting แล้วก็ เอ็ม ดี ของสถาบันนะครับ อนาคตไทยศึกษาคือ Thai Future Foundation พูดถึงเรื่องของความเชื่อและวัฒนธรรมที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจการลงทุนของคนรุ่นใหม่กันด้วยนะครับจากการทำแบบสอบถามพบแบบนี้คนรุ่นใหม่เขาใช้เรื่องของความเชื่อ วัฒนธรรมประกอบการตัดสินใจในการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆในสัดส่วนที่มากขึ้น ยิ่งอายุน้อยสองปัจจัยนี้ความเชื่อกับวัฒนธรรมมีอิทธิพลต่อนักลงทุนรุ่นใหม่กันมาก บอกแบบนี้ดรณภัทรบอกว่าคนรุ่นใหม่เชื่อว่าการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆหรือหุ้นใดๆก็ตามเป็นการตราว่ากำลังเอาเงินเนี่ยไปให้ใคร และสอดคล้องกับความเชื่อและวัฒนธรรมส่วนบุคคลของเขาหรือไม่คือพูดง่ายเหมือนกับไม่ได้มองแค่เทคนิคหรือปัจจัยทางการเงินแล้วล่ะแต่เอาไปเชื่อมโยงกับเรื่องของวัฒนธรรมก็ดีนะครับในเรื่องของความเชื่อของเขาก็ดีอันนี้ดรณภัทรว่ามาแบบนี้นอกจากนี้ยังพบนะครับว่าคนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่งยังเข้าถึงตลาดทุนได้ยาก สาเหตุหลักมาจากการขาดสภาพคล่องหรือว่าทุนเนี่ยยังไม่เพียงพอจัดสรรเป็นเงินลงทุน วิธีแก้ไขในเรื่องนี้นะครับก็คือเพิ่มสภาพคล่องให้คนรุ่นใหม่เขาเข้าไปลงทุนได้เพิ่มขึ้นจัดตั้งกองทุนการออมไปลงทุนนะครับเมื่อถึงอายุที่สามารถลงทุนได้อันนี้โมเดลนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะฮะเพราะว่าทางด้านของสหราชอาณาจักรนั้นเขาทำอยู่อ่ะก็เป็นการรวบรวมนะครับเรื่องของพฤติกรรมรวมถึงทัศนคติภูมิทัศน์ระบบความคิดของเด็กรุ่นใหม่ว่าเขามีมุมมองอย่างไรเกี่ยวข้องกันกับการลงทุนดังที่เราอาจจะได้เห็นแล้วว่าเด็กรุ่นใหม่นี่เขาโตเร็วกว่าเรานะฮะอายุเขาบางทีไม่เท่าไหร่ยังไม่ถึงยี่สิบเขาก็รู้จักวิธีการลงทุนส่วนหนึ่งเพราะว่ามีแพลตฟอร์มให้เขาได้มีการลงทุนเพิ่มเติมขึ้นเช่นในคริปโตแบบนี้เป็นต้นแต่ทีนี้ก็จะต้องจับตามองต่อไปแล้วครับว่าพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ส่งผลอย่างไรกันบ้างเราจะช่วยกระตุ้นอย่างไรให้ความรู้กันอย่างไรกันบ้างนะครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ